สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ แบบแช่แข็งมาไว้นะคะ แล้วก็เวลาจะทำกินแล้วก็เอาออกมา นี่เลยนะคะ อันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรรอลุ้นกันนะคะ เอาออกมาไว้จากแช่แข็งไอ้ที่เหลือแล้วก็ต้องเอาเข้ารีบเก็บนะคะ เอาออกมาไว้นานไม่ได้ เพราะว่าถ้าออกมานานก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องรีบ พอเราใช้เหลือแล้ว อันนี้เราไม่เอาเหลือประมาณอยู่2ชิ้น เราก็จะเอาเข้าช่องฟิตไว้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง เห็ดเราแช่แข็งไว้นะคะพี่น้อง ต้มข่าไก่นะคะ สาวสกลใช้กะทิชาวเกาะนะคะ นี่แหละค่ะสไตล์อันชีวิตอันเมืองนอกเมืองนานะคะ ชีวิตต่างแดน เดี๋ยวเอาสอนก่อนใส่ไปนิดครึ่งนึงก่อนนะคะ เสียงดังเลยค่ะ เสียงพัดลมสาวสกลก็จะเคี่ยว จะเอาเครื่องของต้มข่าไก่เอามาผัดนะคะ เนี่ยจะว่าทีมสาวสกลจะไปเติมเอาน้ำเติม จะผัดให้หอมก่อนนะคะ ผ่อนแก๊สลงก่อน ผัดให้หอม ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมๆก่อน ก็ข่านะคะ <coughs> ต้มข่าก็ต้องมีข่า อันนี้สาวสกลเอามาจากเมืองไทยเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะ หั่นมาแล้วก็เราก็มาใส่ช่องฟิตไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็มาใส่ช่องฟิตไว้ก็เก็บได้นานหลายปีนะคะ <coughs> นี่ก็เป็นตะไคร้แช่แข็งเหมือนกัน โอ้ยเบิดแล้วตะไคร้ ก็ผัดให้หอมก่อน หอมแล้วสาวสกลก็จะเอาไก่ลงไป อันนี้เป็นกระดูกนะคะ ว่า สาวสกลมักกระดูกก็เลยเอากระดูกลงไปผัดก่อน จะแยกกระดูกนะคะ พ่อใหญ่เรา บ่อันนั้นกระดูก เพราะว่า ฟันเราบิ่นไปแล้ว เราก็เลยย้านกระดูก สาวสกลก็แยก แล่เอาเนื้อต่างหาก กระดูกต่างหากนะคะ แต่ว่าจะเอากระดูกลงไปผัดก่อนนะคะ สาวสกลจะเอากระดูกลงไปผัดก่อน สาวสกลบ่มักเนื้อ เนื้อมันหยาบ แต่นี่เป็นเนื้อสะโพกนะคะ เนื้อสะโพก เราเอาเนื้อสะโพกออกมา แล้วก็จะผัด ผัดซะก่อน สาวสกลจะปล่อยให้เดือดนะคะ แกงเขียวหวานสไตล์สาวสกล สาวสกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ อันนี้จากน้ำที่เราเอา เครื่องปรุงที่อยู่ในซองแล้วเนาะ สาวสกลเสียดายก็เลยเอาน้ำเติม สาวสกลก็จะปล่อยให้หม้อเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมาเอาเนื้อไก่ที่เหลือลงไปผัดอีกรอบหนึ่ง จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะพี่น้อง นี่ก็เดือดแล้ว เสร็จแล้วสาวสกลก็จะเอาไก่ที่เหลือเทลงไปนะคะ กลับด้านนะคะ เอาข้างบนลงไปข้างล่าง เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน คนนะคะ คนหม้อ เดือดแล้ว กะทิที่เหลือลงไปนะคะ สาวสกลมักซดน้ำนะคะ สาวสกลก็ใส่น้ำหลาย ก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดที่เราเก็บไว้ช่วงหน้าร้อน แล้วก็มาลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อข้าวเรานะคะสาวสกลมักหุงข้าวในหม้อแก๊สนะคะบ่มักหุงในไอหม้อหุงข้าว มักหุงแบบเตาแก๊สนะคะ หุงแบบเตาแก๊สนะคะ สาวสกลเฮ็ดอาหารแบบสไตล์ของสาวสกลง่ายๆนะคะ เรากินพริกไม่ได้นะคะแล้วมันก็จะไม่มีสีสันมันก็จะไม่มีพริกเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะใส่เห็ด สาวสกลบ่มีใบผักหอมป้อมนะคะ ใบผักหอมป้อมไม่มี แล้วก็พริกนะคะพริกสาวสกลใส่พริกไม่ได้กินพริกไม่ได้นะคะ พ่อใหญ่ก็หลีกเลี่ยงพริกเหมือนกันนะคะเพราะว่า สาวสกลมีปัญหาหลอดคอเป็นแผลแล้วก็กระเพาะเป็นแผลนะคะทานพริกไม่ได้เนาะจะมีอาการไอนะคะถ้าเกิดว่ากินของแสลงลงไปนะคะที่ในคลิปแต่ละคลิปที่สาวสกลมีอาการไอนะคะเกิดมาจากอาการที่เรา กินอาหาร แบบว่า บางครั้งเรากินอะไรลงไปแล้วเราจะไม่รู้ตัวว่าเรากินอะไรลงไปในอาหารนั้นๆเนาะ อาการไอมันก็จะมาเป็นช่วงๆของมัน เวลาคอแห้งอากาศหนาวคอแห้งประมาณนี้นะคะมันก็จะมา อาการก็จะกำเริบในช่วงหน้าหนาวนะคะพี่น้องตัดสีสันของพริกหน่อยนะคะ สาวสกลก็จะเคี่ยวไก่จากอีกสักนิดก่อนนะคะ เราให้ไก่สุกดีก่อน เราค่อยมาปรุงเครื่องกันนะคะ ตักเอาฟองออกก่อน ไม่มีพริกก็อร่อยได้นะคะพี่น้องไม่มีพริกก็แซ่บได้นะคะ สาวสกลก็จะใส่น้ำปลา เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเด้อค่ะสาวสกลก็มีแต่เกลือกับน้ำปลา มีแต่เกลือกับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวน้ำมะนาวเอาไว้ปิดแก๊สแล้วค่อยมาใส่น้ำมะนาวนะคะ เมนีว่าซั่น เมนูนี้พ่อใหญ่ชอบมาก สุกแล้วนะคะ แล้วก็มาชิมกันเลย สาวสกลจะเอาน้ำมะนาวเทลงไปนะคะ <coughs> อร่อยแล้วค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ กินข้าวนำสาวสกลเด้อพี่น้อง ต้มข่าไก่นะคะ อันนี้ข้าวผัดเมื่อวาน มากินกับต้มข่าไก่ <coughs> แซ่บแซ่บ มาได้ค่ะเด้อ สิบ่เห็นแนวกินปานใด กินนำกันได้ค่ะ พาเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆ สไตล์สาวสกล เฮ็ดไปนำ เฮ็ดแล้วก็มากินเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บนะคะ วันนี้มืด -7 องศานะคะ มื้อนี้หนาวอยู่ แกงเขียวหวานไก่ โอ๊ย ต้มข่าไก่ ว่าผิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ต้มข่าไก่ แต่ว่าสาวสกลก็มีแต่กระดูก เอากระดูก เนี่ยเอาไว้ให้อันพวกกระดูก เจ้าของมักกินกระดูก เฮ็ดบ่มีสีสันเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาใส่พริกบ่ได้ ฮ้อน <coughs> แล้วสาวสกลมาเฮ็ดไก่ผัดขิง ไปมาบัด โอ้ย อากาศมันหนาว ก็เลยมาเฮ็ดเป็นอันต้มข่าไก่ สาวสกลก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งโดนนะพี่น้อง พ่อใหญ่หาเบิ่งหนัง สาวสกลก็ฝากคลิปทำอาหารนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะคะพี่น้องเด้อ เพื่อนใหม่นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สาวสกลกลับไปเยี่ยมไปหาช้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยได้หลายนะคะ <coughs> พี่สาวสกลอาจจะกลับไปเยี่ยมช้าแหน่เด้อค่ะ ก็ไปช้าแต่ว่าไปแน่นอนนะคะ ไปก็ยังได้ทั่วถึงเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยได้หลาย <coughs> ก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มากินในกล่องสิกะอายเด้ กินในไลฟ์สดบ่เป็นหยัง <laughs> กินในไลฟ์สดหมู่หลายบ่เป็นหยัง แต่มากินจั่งซี้คืออายๆ บ่ สาวสกลกะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เฮโด